หนูดีอยู่กับใครเหรอ
อยู่กับยาย
อยู่กับยาย อาบน้ำหรือยังคะ
น้ำแล้ว
น้ำแล้วใครอาบให้ ใครอาบให้หนูดี
อันนี้คืออะไร
สติ๊กเกอร์ ยายจื้อไปไหนไหนบอกพ่อสิยายไปไหนยาย
ยายไปขายของ
ยายไปขายของตาแอร์ล่ะ
แต่ชื่อ
ตาแอร์ไปไหน
ยายไปขายของ
ตาแอร์ไปขายของแล้วหนูอยู่กับใคร
มันอยู่กับแม่
อ๋ออยู่กับแม่แล้วลึดล่ะ
นี่ใครทำงานอยู่เด็ก
อะไรนะ
จับยาดอกแม่ไปทำงานไม่มีตังค์ซื้อนมให้
อ๋อแม่ไปทำงานไม่มีตังค์ซื้อนมให้ แล้วพี่ขุนล่ะ นี่ไงนี่ไงมาดูนี่สิอะไรนี่ นี่มาดู เอาไหมองุ่นนี่ เอาองุ่นแล้ว
แม่